ครับผม ใกล้แล้วละใกล้แล้วละ <laughs> ทีมคลายอารมณ์ขึ้นไปเปลี่ยนครับผม แต่ทีมกันทรลักษ์ก็ยังบ่ทันตีครับผมส่งอาจารย์ศักดิ์สินขึ้นไปสู่คือเก่า เพราะว่าโซนยังเปิดทางอยู่ โอ้ยเก่งหลายครับขึ้นไปพิงจนได้ครับผม รับไปหนึ่งแต้มในสนามครับทีมกันทรลักษ์หนึ่ง สนามเด่นยากนะบ่เสียบัตรนี่เลย อ่ะ โอ้ยตกบ่ไก่หนึ่งเด่นไปใส่ รับไปสองแต้มครับผมถือว่ายังมีโชคอยู่ครับทีมคลายอารมณ์ ทีมกันทะลักรู้สึกว่าจะเสียสองแต้มอยู่ครับในสนามตอนนี้ ป๋าเขียวเนี่ยครับอาจารย์ศักดิ์นี่เกาะกันตลอดเนาะบ่ปล่อยกันนึกเถอะ <laughs> กูบัดดีกันนะ โอ้แดดดอดเลย กันกันทะลักขึ้นเปลี่ยนถือว่าเก่งหลายครับด้วยนี่ ยังบ่เปลี่ยนครับผม น่าสิเสียอยู่สองแต้มเหมือนว่า ผมกับเขาผมก็แนมบ่เห็นว่ามันสองหรือมันเท่าใดแต่ว่ารู้สึกว่าเสียอยู่ ตีเปลี่ยนบ่หรือว่าจังได ตีบ่เปลี่ยนปลาทวนว่า น่าสิเสียอยู่สองแต้ม โอ้ยขันส้นเข้าไปน้อยหนึ่งบักได้บักงามเลยว่างั้น แต่ว่ามันก็ลบออกว่ามันมีเรดาร์ว่ามันมีรีโมทด้วยครับพี่น้องลูกเปตอง โอ้ยบ่ถึงอีก ทีมกันตะละครับตกที่นั่งลำบากแล้วครับผม เหลือลูกที่มืออีกลูกหนึ่ง แต่ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าน่าจะเสืออยู่ประมาณจักสาม ได้ในสนามอีกสอง ป๋าทวนต้องขึ้นเปลี่ยนเท่านั้นโอ้ยฉีกออกข้างไป เอาแล้วเอาแล้ว ทีมคลายอารมณ์ได้ในสนามแล้วครับผมสองแต้มเอา ได้แล้วได้แล้วคันไปทัวมีกระสิโพดไปดอกบาทนี่ เก็บหาเลย อ้าวสามแล้วเนาะ สามแล้วครับผม ทีมคลายอารมณ์ลูกยังค่ามืออยู่สองลูก ขึ้นไปเก็บแต้มที่สี่บาทเนี่ย บ่มีปัญหาครับอ้าวสี่ชั่ว อ้าว กันเขาได้อีกหน่อยหนึงเป็นหกทันที เอาได้ได้ได้ เอาได้หาครับผมโอ้โห ทีมคลายอารมณ์รับไปหาแต้มครับสกอร์ก็เลยขึ้นมาเป็นหกต่อแปด เอาทีมห่างกันอยู่สองแต้มครับ เอามีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกอย่างครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในพี่แจ๊บไปไหมพรุ่งนี้ ผมก็คงจะเป็นเวลาเก่าเดี๋ยวเลิกงานสี่โมงเหมือนเดิม ครับผมเพราะว่าขึ้นเวรนะ เอ้า ฮะ
ไฟไทยแล้ว หกมันวะ
หกต่อแปดหกต่อแปดเอาขอขยับอีก แล้วครับผม เอาตั้งแบบอิงเอียงเลยมาครับพี่น้อง เอาแล้วครับเสียวัดกับบังเกิดเปิดดีครับช่วงนี้ อืม <laughs> จากแต้มกระเตื้องขึ้นมารู้สึกว่าเปิดดีซ้ำบานนี่ แต่ทีมงั้นละครับผมบ่ขึ้นตีมาสั่นตั้งเอาแล้วอยู่สนิทติดทนนานนะครับผม รับไปหนึ่งแต้มในสนามโอ้โห ป๋าทวนเยี่ยม ทีมค่ายลุ่ม บ่ขึ้นครับผม เอเลยครับเพิ่นว่า แหลกล่ำเลย เล่นแบบใดบ่แหลก โอ้โห เสียวัด เพิ่นบ่ทันให้ตี กันขึ้นมาเปลี่ยนได้เก่งหลายเอ้าเปลี่ยนโอ้โหเก่งครับเก่งหลายครับผม แต่ว่าทีมกันลักเพิ่นก็คือสิตี เพื่อรับหนึ่งอยู่แล้วครับติดเพื่อรับสองถือว่าคุ้มดี ลูกตีป๋าทวนไว้ใจได้ครับผม โดนเป็นติดโดนเป็นติด เอา บ่ติดครับผมถือน้อยหนึ่งแต่กับเปลี่ยนครับผม อ่ะทีมค่ายอารมณ์สั่งมือตีขึ้นไปตีแล้วครับคือป๋าหย่อย ตีเพื่อรับสองติดเพื่อรับสามเพิ่นว่า ไปโอ้โหข้ามไปนิดหนึ่ง เอาพ่อพ่อบาสันเสียวัดว่า โอ้ทั้งมือตีคลายอารมณ์ว่าขออีกหน่วยหนึ่งกันว่าแต่ เสียวัดคลายอารมณ์บ่ให้ตี <laughs> กันตีผิดนี่มีโอกาสจบเลยครับผม โอ้ย โอ้โหเก่งหลายครับผม เอาทีมคลายอารมณ์ครับป๋าหย่อยขึ้นมาเปลี่ยน แต่ทีมกันทะลักก็คือทิตีเพื่อรับหนึ่งตลอด ป๋าท่วนครับผม ปล่อยมาสองโดนสองครับเบิ้งลูกที่สามนะครับสิเป็นยังไงถือ ติดหรือว่าผิดเบิ้งกันเอา โอ้ยหน่วยสุดท้ายผิดเว้ยบาทเนี่ย เอา ก็ยังว่าแล้วครับมันไม่มีอะไรแน่นอนครับลูกๆกลมๆมีลมอยู่ข้างในครับผม เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับผม ถ้ายังไม่ถึงสิบเอ็ด ก็ไม่เป็นฝ่ายชนะนะครับผมต้องถึงสิบเอ็ดเท่านั้น เอาแล้วครับทั้งไทยทั้งลาวมาน้ำกันนะครับผม อาจารย์ทองศิลป์ตี ลุดไป ตีอีก อ้าว เสียหนึ่งหรือเสียสอง เสียแต้มเดียวเอาตีเปลี่ยน ทีมคาร่มครับจะตีเพื่อรับหนึ่ง
โอ้โทษโทษโทษ โทษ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 
เนี่ย
เออขออยู่นอกเชือกนี่ โทษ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 
อาลูก
โอ้โหจะโยนห้านาที
<laughs> ลูกสมาธิลูกตีเอาแต้มครับ
โทษโทษโทษบ่เห็นบ่เห็น
ครับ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 ว่าเป็นไง
เข้าใจอยู่ ของที่มันต้องมีสมาธิเข้าใจอยู่
ครับผมเพราะว่าเพิ่นเงียบสองเถื่อสามเถื่อ
แม่นแม่น ผมผัดมัวแต่เบิ่งทางนี้นะ
ครับครับเขาเข้าใจอยู่มันบ่
บ่บ่ได้นี่ บ่ได้ไปใส่ยาเพิ่น เพิ่นนั่นเฮาฮู้อยู่เพราะว่าเขาขยับมันก็เล่นยาก
นั่น ครับครับแม่แม่
เบตองมันติด แม่นสนามมันติดกัน เอ้า สอง บ่ดันบ่ หนึ่งแล้วมาเอามา
<laughs> ตีรับไหม ตีไม่รับว่ะ เอาทีมกันทะลักได้แล้วครับในสนามหนึ่งแต้มครับผม ก็จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สองเรือพระจิตี ขึ้นแล้วครับผม โอ้ อะ เกมเบรกไปน้อยนึงครับพี่น้องครับผม
กาว่าว่าปุ๊บมาจำลูกแกนมันเหนียวเสียมเลย ญาติครับเจ้านายครับขออนุญาตครับ เพิ่นกำลังที่เขาครับ
ได้บอแต้มที่สองโอ้โห
โอ้ยเหลือหนึ่ง
ได้แต้มหนึ่ง เอาคือเก่าเนาะ เอากันทะลักได้ไปอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับผม สกอร์เลยกันมากกันเป็นเก้าต่อหก <laughs> ได้อยู่บ่เสียหลาย <laughs> ฮะ กะที่ยับอีกคือเก่าแล้วครับผมบาทเนี่ย เพราะว่าเพิ่นย้ายเป้าย้ายห่วงไปหม่องอื่นละบาทเนี่ย โอ้ยคุณเวสนุกเอาเงินแล้ว อยู่ไสล่ะเนาะบาทเนี่ย สงสัยขยับอีกเทื่อหนึ่ง
คือจังจัดงานบวชใครบวช
โอ้ลูกชายครับผม บ่ได้จัดดอกครับ ห่วมน้ำเพิ่นนี่ซื่อ คันจัดเองโอ้ยเบิดหลายเด้ปะ เหลือเหลือ บวชให้เบิดทุกคนน่ะล่ะลูกก็ได้สบายใจล่ะ อ่าเขาบวชแล้วเขาก็เขาก็สิเขาก็สิหนีแล้วล่ะเขาบ่อยู่นำดอก <laughs> ให้การให้งานเขาละบัดนี้เรียนจบแล้วเขาก็บวชบวชแล้วก็สิไปว่าซั่น เอากันตะลักมาหันได้แต้มหนึ่งครับผม ไปคุ้มโซนก่อน โอ้โหค่ายอารมณ์มาแล้วครับผมลูกขึ้นลูกเข่าลูก ทุกสิ่งทุกอย่างครับอืมมาแล้วครับมาแล้วครับ กอดแกนเลยครับ ลูกนี่ก็ตีเต็มครับเป้าบินทันทีครับผม แต่เพิ่นสิเล่นแบบใดล่ะ ตีหรือสิเข่าป๋าท่วนทีมกันทะลัก โอ้ยว่าแล้ว เอ้า กันเป้าออกแบบในกระเจ้ากันทันตัวเพิ่นว่า บ่มีไผได้แต้มลูกข้ามือทั้งสองฝ่ายอยู่เอาเริ่มใหม่ครับคือเก่าครับผม สกอร์กันเป็นเก้าต่อหกครับผมทีมห่างกันอยู่สามแต้ม เอา ได้บ่ล่ะ อืม อ่ะ ยับอีกคือเก่าครับพี่น้อง ตูดไปตูดมาจนส่งขาดเลยแล้วครับผมปูปัญญาไทยถ้ำกระได เอากันทะลักได้แต้มครับผมสิเป็นไฟเปิดมากคือเก่า โอ้โห ครืบหนึ่งครับผมทีมกันทะลักเปิดขึ้นมาครับโดยอาจารย์สมศิลป์ ถือว่าเปิดได้สวยครับลูกนี่ แต่ทีมค่าลุ่ม เริ่มมาแล้วครับลูกขึ้นลูกเขาครับ ลูกดาวลูกเด้งครับมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างลูกตีว่าแล้วตีไล่ติดพร้อมรับไปหนึ่งแต้ม นึกว่าเพิ่นจินึกว่าเพิ่นจิเข่า ตีเสย อ่ะ ทีมกันทะลักก็ขึ้นมาเปลี่ยนอีกคือเก่าครับผม เก่งทั้งคู่ครับคู่นี่
อย่าตามกันเด้
อืมไปบ่ได้เลยต้องถอยให้คนมา
สี่ตัวถอยไปแยกมันยังสิได้
บ่เลยคนสิถอย เอา เออแป๊บเดียวครับทีมค่ายอารมณ์ขึ้นมาแล้วครับผม เปลี่ยน โอ้โห บ่ถึง ตรงขนาดครับพี่น้องครับ ขันแท่งอีกนิดหนึ่งมีโอกาสจอด โอ้โหเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ <laughs> ทีมกันทะลักตีพิษไปสองลูกแล้วครับผม อันยังบอลถึงสิบเอ็ดก็ยังบอเป็นฝ่ายชนะนะครับถึงจะได้แต้มหลายก็ตาม มันไม่มีอะไรแน่นอนครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน ขนาดมือตีว่าคักๆอย่างป๋าทวนยังผิดพลาดไปได้ เปลี่ยนบอหรือเปลี่ยนตอนผ่าน น่าสิเปลี่ยนตอนผ่านครับ ป๋าทวนยางเข้าไปในสนามละ เสียแต้มให้กับทีมคลายอารมณ์อยู่หนึ่งแต้ม ฝนย่อยบ่น้อ ฝนหยดย้อยย้อยหยดลงมาเพิ่นว่า ผู้เอา หน่วยสุดท้ายขึ้นมาเปลี่ยนครับทีมกันทรลักษ์คือปลาทวน ลูกเบิดมือแล้วครับทีมกันทรลักษ์แต่ว่าทีมคลายอารมณ์เหลืออยู่สี่เพิ่นว่า
หาแต้มมาเกมยังเอาอยู่เลย
โอ้โหสิตีไล่บ่ ออกสองเลยบ่ น่าสิตีไล่ครับผม
เบิ่งใบก่อน
โอ้โหติดพร้อมบานเนี่ย ตีรับสองบ่บานเนี่ย หรือเขาเอาแต้ม น่าสิเขาเอา เขาจะชั่วกว่า
โทษปลาทวนโอ้ยไปบ่หอด
อืม ป๋าท่วงก็หลุดสองแล้วมั้งโอ้ มาแล้วครับพี่น้องครับบ่แม่นอีหยังมานะครับไฟมาล่ะ <laughs> รู้สึกว่าสสว่างขึ้นกูเก่าเลยบาดนี่ จากที่มืดตรึบบังหันแต่ก็มีแสงสว่างขึ้นมาอ้าวมาอีกแล้วครับผม อาจะตีบ่ตีเพื่อรับสองหมดเลยจังได
ตีสองหน่วยจอดรถเกมง่ายแห้ง
แต่มันสิเป็นคือจังคิดอยู่บ่ละแบบนี้
เอาบ่เกม
ตอนนี้เพิ่นได้หกค่ายร่มได้หกตอนนี้หกได้ในสนามหนึ่งเป็นเจ็ด
เจ็ดแปดแล้ว
ตอนนี้ว่าได้หนึ่งว่าสั่นเพิ่นว่า เอาสองชั่วเลยบาทเนี่ย มีกำแพงแล้วบาทเนี่ย หาได้ล่ะบางหันเสียหาได้ คันเสียหากระจบที่คันล่างนี่ เอาได้สาม เสียวัดยังเหลืออยู่บ่เนี่ย <laughs> เอาแล้ววัด เสียวัดมีเสียงละบาดนี่ <laughs> ใช่ไหมมันยากหลาย สี่บ่ เอาเกมบ่ เอาแล้วครับทีมคลายอารมณ์ ปล้นเพิ่นว่า โอ้ยเอาชนะครับผม จากที่ตามมาสกอร์ โอ้ยแปดตัวหนึ่งหกตัวหนึ่งกลับมาเอาชนะจนได้ครับเอาคลิปหน้าบอกกันไหมครับผม เป็นอันว่าทีมกันทะลักตกไปตามระเบียบ ทีมชนะเขาต่อไปครับผม คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับ
จบแล้วค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย